Ja, das ist ja
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาชมคอกของวัวโคนมนะคะ อยู่ที่เมดเมนสเตเตนค่ะ การเลี้ยงโคนมในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะที่เมดเมนสเตเตนเขาเลี้ยงวัวนมสายพันธุ์บราวน์สวิสค่ะ ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่ Lert Farm ได้มีโอกาสไปถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคอกวัวของโคนมคอกนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ไปมาหลายคอกนะคะ คอกนี้เห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างค่ะ ไม่ว่าการจะนำขี้เลื่อยนะคะ มาปูให้วัวนอน แล้วก็การนำดินมาเทกองเป็นที่นอนสำหรับวัวค่ะ เห็นได้ชัดว่าในการกำจัดมูลสัตว์นะคะ เขาได้วางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ ตรงที่วัวยืนกินอาหารนะคะ กินหญ้าเขาก็จะเทปูนค่ะ ตรงร่องตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นร่องทำเป็นเหมือนกับรางที่สามารถชักลากได้ค่ะ เพื่อเป็นการจัดเก็บมูลสัตว์ได้อย่างหมดจดค่ะ ดูได้ในคลิปเลยนะคะ หลังคาลักษณะเพิงหมาแหงนสูงแล้วก็โล่ง ทำให้อากาศถ่ายเทสะดวก แสงอาทิตย์สามารถสาดส่องลงมา ทำให้พื้นแห้งแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคค่ะ สำหรับบริเวณให้หญ้านะคะ ก็เหมือนกันกับคอกทั่วๆไปค่ะ เป็นลักษณะของเพิงหมาแงนเช่นกันค่ะ ในลักษณะของคอกนี้น่าจะเป็นเพิงหมาแงน3ต่อค่ะ แล้วก็มีการแบ่งเขตให้วัวอยู่อย่างเป็นระบบระเบียบค่ะ ไม่แออัดกันค่ะ ระบบกวาดล้างมูลสัตว์ของเขาก็ถือว่าวางแผนเอาไว้อย่างดีค่ะ ก็จัดเก็บได้อย่างหมดจดนะคะ เท่าที่เราสังเกตดู แต่เขาก็จะมีการใช้น้ำช่วยนะคะ หลังจากที่กวาดแล้วนะคะ เขาก็จะเอาน้ำมาฉีดค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยให้แห้ง แล้วก็ราวเหล็กที่กั้นในคอกนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างแบบอเนกประสงค์ค่ะ ไม่ว่าจะกั้นคอกกว้าง กั้นคอกแคบ ก็สามารถเลื่อนแล้วก็ถอดประกอบได้หมดค่ะ จากลักษณะที่สังเกตดูคอกนี้จะเป็นคอกที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เขายังมีคอกใหญ่แล้วก็คอกเล็กสำรองอีกนะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับคอกนี้ค่ะ แต่คอกนี้เป็นคอกที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ทันสมัยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ ก็จะเป็นโครงเหล็กเกือบทั้งหมดค่ะ โครงเหล็กแล้วก็ปูนค่ะ มีไม้บ้างนะคะในการกั้นห้องค่ะ แต่ก็ไม่เยอะค่ะ สำหรับอาหารที่เขาให้วัวนะคะ ที่เห็นกำลังกินอยู่นี้ก็คือ หญ้าหมักหญ้าซีโร่ค่ะ ที่เห็นข้างหน้าราวเหล็กนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าค่ะ ซึ่งช่องข้างในนะคะ เขาจะทำลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งสามารถถอดได้ประกอบได้ค่ะ เพื่อเป็นการกั้นเขตนะคะว่า ให้วัวอยู่ในเขตบริเวณที่จำกัดค่ะ เพื่อง่ายในการจัดเก็บทำความสะอาดค่ะ ก็จะมีพื้นที่แห้ง แล้วก็พื้นที่เปียกสำหรับวัวค่ะ อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ตรงที่เป็นที่นอนก็จะแห้งนะคะ ส่วนตรงเป็นเดิน แล้วก็ตรงเดินมากินตรงรางหญ้านะคะ ก็จะเป็นที่เปียกค่ะ ก็จะทำให้จัดเก็บแล้วก็ทำความสะอาดได้ค่ะ ส่วนที่เป็นบริเวณให้อาหารนะคะ เขาก็จะทำเป็นโล่งง่ายค่ะ เพราะว่าจะมีรถผสม TMR ค่ะ บางครั้งไม่ให้อาหารสัตว์ค่ะ ก็เพื่อความสะดวกในการทำงานค่ะ การทำราวเหล็กกั้นช่องที่นอนสำหรับวัวนะคะ ก็เพื่อให้วัวได้มีขอบเขตที่เป็นของตัวเองค่ะ ช่องใครช่องมันค่ะ การรักษาความสะอาดของคอกวัวก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญค่ะในการทำฟาร์มวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เห็นได้ชัดว่าเขาดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องความสะอาดแล้วก็สุขภาพของวัวค่ะ เพื่อผลผลิตที่ออกมาดีค่ะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มแรกที่ Lert Farm ไปถ่ายทำนะคะ ที่ได้เห็นลักษณะของคอกวัวนะคะ ที่การใช้ขี้เลื่อยปู แล้วก็ใช้ดินมาปูค่ะ เพื่อทำให้คอกมีลักษณะแห้งในบริเวณที่แม่วัวนอนค่ะ ถือว่าเป็นฟาร์มที่ทันสมัยจริงๆค่ะ สำหรับวัวที่ไม่เห็นอยู่ในคอกบริเวณนี้นะคะ เขาก็ย้ายไปไว้อีกคอกนึงนะคะ ยังมีอีกฟาร์มนะคะ ที่อยู่ตรงกันข้ามกันค่ะ ตรงนั้นก็แม่วัวอยู่เต็มเลยค่ะ แต่ว่าตรงนั้นจะมีที่รีดนมด้วยค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะ มีวัวอยู่ประมาณ100กว่าตัวค่ะ แล้วในเรื่องของอาหารนะคะ ที่เห็นข้างหน้านะคะ เป็นที่จัดเก็บอาหารของวัวค่ะ เป็นหญ้าหมักข้าวโพดหมักค่ะ ที่อยู่ในถังที่สูงๆนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Das nicht gegeben, oder? Dass du kannst nachher schauen.